สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านนะครับ เข้าสู่การฝึกอบรมหลักสูตร ข้อกำหนด ISO 14001 ในเวอร์ชัน2004 นะครับ ผมภูเบนพันเวศนะครับ เป็น ผู้บรรยายในหลักสูตรนี้นะครับ ซึ่ง หลักสูตรข้อกำหนด ISO 14001 เวอร์ชัน2004 นี้นะครับ ก็เป็นการฝึกอบรมโดยใช้สื่อ DVD นะครับ เป็นสื่อในการฝึกอบรมนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะใช้ทดแทนนะครับการฝึกอบรมได้จากวิทยากรจริงๆได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เป็นผลงานสร้างสรรค์สื่อดีๆอีกชิ้นหนึ่งของ ISO ไทยนะครับ เนื้อหาของการฝึกอบรมนะครับ ก็ครอบคลุมนะครับในส่วนของข้อกำหนด ISO 14001 เวอร์ชัน2004 ทุกข้อนะครับ รวมถึงการชี้บ่ง แล้วก็ประเมินลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างนะครับในการ implement นะครับหรือการนำไปปฏิบัติในทุกๆข้อกำหนดนะครับ ซึ่งก็จะช่วยสร้างความเข้าใจให้กับผู้เข้ารับการอบรมได้มากยิ่งขึ้นครับ มาตรฐาน ISO 14001 นะครับ เป็นมาตรฐานที่ว่าด้วยระบบบริหาร สิ่งแวดล้อม นะครับ ระบบบริหารสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นมาตรฐานที่ออกโดย องค์กรที่มีชื่อเรียกว่า ISO นะครับ หรือว่า International Organization for Standardization นั่นเองนะครับ เป็นองค์กรเดียวกับที่ออกมาตรฐาน ISO 9001 นะครับ นั่นคือระบบการบริหารคุณภาพนั่นเอง นะครับ องค์กร ISO นี้เนี่ยนะครับ ก็ได้ออกมาตรฐาน ISO 14001 ขึ้นมา ซึ่งว่าด้วยระบบบริหารสิ่งแวดล้อมนะครับ ในเวอร์ชันปัจจุบันก็คือเวอร์ชัน 2004 นะครับ ประกาศใช้เมื่อปี 2004 นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุด แล้วก็ใช้มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ และเนื้อหาในหลักสูตรนี้เนี่ยเราก็จะพูดกันถึงข้อกำหนด นะครับ ข้อกำหนดต่างๆของ ISO 14001 ว่า องค์กรที่นำระบบ ISO 14001 ไปปฏิบัตินั้นเนี่ย ต้องทำอะไรบ้างนะครับ มีหลักฐานอะไรบ้างที่ต้องทำ นะครับ ซึ่งในหลักสูตรก็จะพูดถึงข้อกำหนดต้องทำอะไรบ้าง รวมถึงมีตัวอย่างนะครับของการนำไปปฏิบัตินะครับในหลายๆหัวข้อนะครับ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น นะครับ และหลักสูตรนี้ก็จะมีการ ประเมินผลนะครับโดยการสอบ นะครับ แล้วก็ผู้ที่ผ่านการสอบนะครับในหลักสูตรนี้เนี่ยก็จะได้รับ ประกาศนียบัตรนะครับหรือว่า Certificate นะครับในเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาทำความเข้าใจกับคำจำกัดความนะครับ คำจำกัดความของสิ่งแวดล้อม นะครับ คำนี้นะฮะ environment นะครับนั่นก็คือสิ่งแวดล้อม นะครับเป็นคำที่เราคงจะรู้จักคุ้นเคยกันมานะฮะตั้งแต่ตอนเป็นเด็กตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนแล้วแหละนะครับว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยคืออะไร นะเราอาจจะคุ้นๆว่าสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา นะครับในที่นี้นะครับสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับหมายถึงสภาพรอบๆองค์กรนะครับรวมถึงอากาศ นะน้ำดิน นะครับทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนะครับพืชสัตว์มนุษย์ นะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันของสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับสมมุติว่านี่คือองค์กร นะครับเป็นพื้นที่ขององค์กรนะ ก็มีตึกมีโรงอาหารมีป้อมรปภ.นะครับมี warehouse นะครับมีคลังสินค้าต่างๆตรงนี้คือองค์กรนะครับสิ่งที่อยู่รอบๆองค์กรนะ step แรกเนี่ยเราอาจจะมองข้างนอกก่อน นะครับข้างนอกหมายถึงนอกรั้วของโรงงานหรือบริษัท นะครับข้างหน้าก็อาจจะเป็นถนน นะข้างๆก็อาจจะมีแหล่งน้ำนะฮะมีคูน้ำมีแหล่งน้ำอยู่นะครับด้านนี้ก็อาจจะมีชุมชนนะฮะมีบ้านเรือนมีวัดวาอาราม นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็อาจจะเป็นต้นไม้เป็นป่าเป็นอะไรก็ตามนะครับทีนี้เนี่ยทุกๆบริษัท นะครับทุกๆบริษัททุกๆองค์กรทุกๆโรงงานเนี่ยนะครับจะมีสิ่งแวดล้อมอยู่ทั้งสิ้น นะครับจะมีสิ่งแวดล้อมอยู่ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นอากาศ นะครับเนี่ยบนศีรษะของเราเนี่ยก็เป็นอากาศแล้วแหละ นะครับ น้ำ นะครับน้ำก็คือแน่นอนฮะองค์กรอาจอยู่ใกล้เคียงกับแหล่งน้ำนะครับดิน นะครับรวมถึงพืชสัตว์มนุษย์ต่างๆนี่คือสิ่งแวดล้อมที่เรามองไปรอบๆโรงงาน นะครับอันนี้คือ step แรกที่อยากให้มองนะครับในการทำระบบ ISO 14000 เนี่ยเราจะมุ่งเน้นไปที่ สิ่งแวดล้อมที่ว่านี้ก่อนนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในองค์กรเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรา ไม่สามารถละทิ้งได้ นะครับอย่างในองค์กรเนี่ยแน่นอนฮะอาจจะมีดิน มีน้ำ นะครับอย่างพื้นดินขององค์กรเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน นะครับสมมุติเราล้างมือในห้องน้ำเนี่ยนะฮะล้างมือในห้องน้ำหรือล้างภาชนะต่างๆนะครับลงในห้องน้ำแน่นอนว่าปลายทางที่น้ำออกไปนั้นมันก็ไปสู่แหล่งน้ำเหมือนกัน นะครับสู่แหล่งน้ำเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าสิ่งแวดล้อมตรงนี้เนี่ยอยากให้มองทั้ง รอบๆองค์กรนะฮะรอบๆองค์กรหมายถึงว่าอาจจะนอกรั้วออกไป นะครับตามความเหมาะสมแต่สิ่งแวดล้อมที่อยู่ภายในก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะ มองข้ามได้ นะครับแต่ ไม่ได้ต้องการให้มองลึกเกินไปอย่างเช่นว่าคนนะฮะอย่างเช่นมนุษย์ที่อยู่ในองค์กรนั่นก็คือพนักงานต่างๆนะครับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดกับมนุษย์หรือคนที่อยู่ในองค์กรตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมองในแง่ของพนักงานนะฮะเป็นผู้รับผลกระทบตรงนี้ มันจะไปเกี่ยวข้องกับระบบที่เรียกว่าเป็นระบบ safety มากกว่า นะครับแต่ถามว่าทิ้งไหมเราไม่ทิ้งนะฮะเราก็จะพิจารณาเหมือนกันนะแต่ step แรกเนี่ยอยากจะให้มองอะไรที่อยู่ภายนอกองค์กรก่อน นะครับแล้วก็ค่อยมามองในองค์กร นะครับใน step ถัดไป นะตรงนี้คือความหมายของคำว่าสิ่งแวดล้อม นะครับทีนี้มาดูคำจำกัดความนะครับของระบบบริหารสิ่งแวดล้อมกันบ้าง นะครับ environmental นะฮะ management system นะเป็นส่วนหนึ่งของระบบการจัดการในองค์กร นะครับถ้าพูดถึงระบบการจัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการจัดการใดๆก็ตามนะฮะระบบการจัดการเรื่องคุณภาพระบบการจัดการความปลอดภัยนะระบบการจัดการความสิ่งแวดล้อม นะครับถ้าพูดถึงคำว่า management system แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีโครงสร้างองค์กร นะครับมีในเรื่องของการวางแผนการกำหนดความรับผิดชอบนะครับการปฏิบัตินะฮะรวมถึงมีระเบียบปฏิบัติมีกระบวนการต่างๆมีการใช้ทรัพยากร นะครับเพื่อการบรรลุถึง ตรงนี้ฮะ นโยบาย ทุกระบบการจัดการนะครับจะมีองค์ประกอบเช่นนี้หมดนะฮะระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมก็เป็นระบบการจัดการตัวหนึ่งนั่นเองขององค์กร นะครับที่ว่าด้วยการมีสิ่งพวกนี้แหละนะฮะมีโครงสร้างองค์กร ต้องพูดถึงเรื่องของการวางแผนนะฮะการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับถ้าเกิดองค์กรเคยทำระบบอื่นมานะฮะอย่างเช่นองค์กรอาจจะเคยทำระบบ ISO 9001 มาแล้วเนี่ยนะครับ จริงๆ 14,000 มันก็เป็นระบบการจัดการที่คล้ายคลึงกันเพียงแต่ว่า จะมุ่งเน้นนะครับไปที่เรื่องของสิ่งแวดล้อมนั่นเอง นะครับส่วนอื่นก็จะมีเหมือนกันฮะ 9001 มีการวางแผนอ่ะ 14,000 ก็มีการวางแผน นะครับ 9001 มีการกำหนดความรับผิดชอบ 14,000 ก็มีเหมือนกันฮะ นะ 9001 บอกว่าต้องมีระเบียบปฏิบัติ 14,000 ก็ต้องมี รวมถึงมีการกำหนดนโยบาย การทบทวนของฝ่ายบริหารนะฮะหลายๆเรื่องนะฮะหลายๆส่วนเนี่ยนะครับ ระบบการจัดการอื่นมียังไง ISO 14000 ก็จะมีแบบนั้นนะครับตรงนี้เป็นคำจำกัดความของระบบบริหารสิ่งแวดล้อมนะครับ วัตถุประสงค์นะของระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับตัว EMS เนี่ยผมเขียนย่อนะฮะมาจาก environmental นะฮะ environmental นะฮะ management System นะถ้าเจอคำนี้ที่ไหนก็คือว่าเขียนย่อนะฮะมาจากระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับวัตถุประสงค์นะฮะทำ 14,000 เพื่ออะไร นะครับเพื่อสนับสนุนให้มีการปกป้องรักษาสมดุลธรรมชาติ นะครับพร้อมๆไปกับการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจ ทุกวันนี้ เศรษฐกิจ เติบโตขึ้น นะโรงงาน แต่ละปีนะฮะอัตราการจดทะเบียนโรงงานเนี่ยเยอะขึ้น นะครับเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆเติบโตขึ้น นะในขณะที่สังคมมันก็จะมีทิศทางที่เติบโตขึ้นเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจตึกราอารามนะฮะโรงงาน